สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟซี
สวัสดีครับ
ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับบาน้อยคือเก่าพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไปไสหลังจาก มาแต่ อ่าเบิ่งอ้ายเพิ่นค้นดินพี่น้องขับรถดำ
แม่นพาไปเลาะ
อู้สุดยอดพี่น้องเอ้ยได้เห็นพ่ออยากว่าทั่ว <laughs> ทั่วหมู่บ้านเส้นทาง เป็นตะม่วนครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มื้อนี้เฮากับ มาแวะพักอยู่บ้านอ้ายเพิ่นเนาะมื้อนี้แวะพักดอก อ้ายเพิ่นสิพาไปเลาะตลาด
เลี้ยงน้องเลี้ยงน้องมื้อนี้ขอเลี้ยงข้าวหนึ่งวัน
โอ้ย ไอ้ตามเพิ่นสิขอเลี้ยงข้าวหนึ่งวันเนาะเพิ่นว่าสิพาไป อ่าซื้อของอยู่ตลาดเนาะตลาดอิหยัง อ่ะ
เจริญศรี
ตลาดเจริญศรีเนาะ จะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปพี่น้องเอ้ยชมวิวทิวทัศน์
แว้นไปฟีโน่
<laughs> ไปก็จะเอาเดินทางไปตลาดกันเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเจอกัน
เจอกัน ติดไปซื่อ เดี๋ยวเอาไปเลาะตลาดพี่น้อง
เดี๋ยวนาค่าก็เลิกงานแล้ว นี่บ้านนอกดาว
อ๋อแบบนี้เนาะ เขาซื้อไปแล้วก็ยกไปฮอดบ้านแล้วเนาะ พี่น้อง มาดูน้ำมันที่ประเทศไทย
เอาเงินดีใจได้บ่
เออ <laughs> เอ้าพี่มีเงินลาวใช่เนาะ
ก็ตั้งแต่มื้อนั้นล่ะ
อ๋อ เอาเงินกีบจ่ายเพิ่นก็ได้ <laughs> ลิตรหนึ่งอันนั้น
สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้า
สี่สิบสองบาทบ่
สองจุดจุดหนึ่งเก้า
เอ้าแพงกว่าน้ำมันอันนั้นเนาะ
แพงแพงแพงกว่าน้ำมันดีเซล
อ๋อ
ประมาณ
แม่นแหล้วเนาะ
จักบาท เจ็ดบาท
ดีเซลมันสามสิบห้าเนาะ
แม่น สามสิบห้าจุดสี่แปด
สี่สิบสองบาทพี่น้อง ประมาณซาวปลายพัน ถ้าเป็นเงินลาวเรา ขี่มอไซค์
ฟินว่ะอินดี้ว่ะอินดี้เว้ย
<laughs>
บ่พาขี่รถใหญ่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเด้
แบบนี้ แม่นมันบ่ได้ฟีลแบบ ถ้าขี่รถมอไซค์นี่คักกว่า
โอ้ยเนาะขี่อย่างเดียวขี่แบบว่าลำไปเลย
แม่นแม่นเนาะ <laughs> เราสิไปตลาดเนาะ
ตลาดซื้อของมากินแลง
แล้วก็ ขับรถไปตลาดกันพี่น้อง โชคดีที่ได้มาพ้ออ้ายอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ดีใจคือกันพี่น้อง
<laughs>
พี่น้องมาหา มาเยี่ยมมายามกัน
บังเอิญแล้วไปพ้อกันเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่น
อยู่ปากเซพี่น้องเอ้ย คือว่าแหละบุญบ่แม่นบุญผลาบ่มีบุญต่อกันก็สิบ่พ้อกันได แม่น โอ้ รถหลายคักพี่น้องเอ้ย ต้องเบิ่งไฟแดงไฟเขียวนำ โอ้โห นี่เหรอเมืองไทยพี่น้อง เอ้ยขับรถมอไซค์คักกว่าขับรถใหญ่ โอ้มาฮอดตลาดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องเข้าไปที่ตลาดก่อน อันนี้อำเภอวารินเนาะพี่เนาะ อำเภอวาริน ซื้อกุ้งอยู่นี่บ่พี่
เอาเขาเข้าขายเลย
ใกล้หรือบ่
เขาเข้าขาย
เขาเช่าขายเนาะ
โอ้ยเนี่ย ที่อยากกินเนี่ยมัน
ตอนนี้เฮาเข้ามาตลาดแล้วเนาะพี่น้อง
ตลาดเจริญศรี
ตลาดเจริญศรีเด้อ อำเภอวาริน เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนี่ จอดรถ ก่อน มารอซื้อผักก่อนพี่น้อง นี่ อ๋อโห คักอะดีพี่น้องเอ้ยนั่งรถมอไซค์นี่ คักกว่านั่งรถ ใหญ่เว้ย มันได้ถ่ายคลิปเนาะอ้ายเนาะ ถึงแล้ว เอามาย่างตลาดกัน โอ้ มาเดินตลาดตลาด
เออ ที่นี่บ้านอยู่ไหน อยู่ที่ไหน ไม่มันไม่โสดมันไม่ยื่นเพราะว่าคือไม่โปรมันยื่น
โอ้โห เข้ามาแล้วพี่น้อง อืม พวกแม่พวกอันนี้ โอ้คนมาเดินตลาดหลายครับพี่น้อง
โอ้เจ๊เจ๊
<laughs>
เออ
อีสานเขาเอิ้นอิหยังอันนี้ดีโด
ไม่ใช่ขิงดอง
คิงดองเหรออ๋อ ปลาร้า รู้สึกว่าตลาด อยู่ฝั่งไทยนี่ งามตาหลายพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า ถ่ายถ่ายถ่ายยูทูบอยู่
แม่น <laughs> สวัสดีเด้อครับพี่
ได้คนสวย
ถ่าย
ติดตามน้องเนี่ย
ลง YouTube เอื้อย บ่าวน้อยคนอินดี้
งาน
แม่น ไปติดตามเด้อ <laughs>
ตอนไหนคนดี
บรรยากาศอยู่ตลาด
ถ่ายเสร็จเอาขึ้น
<laughs>
ยิบเอายิบเอา เท่าไหร่
ร้อยสิบสองอร่อยสิบ
โอ้แม่ค้าน่ารักมาก
โอ้มีรถให้อีก แม่ค้านี่ ใจดีแท้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณเด้อครับ
ซื้อตอนยังเกาะ
บ่าวน้อยคนอินดี้
บ่าวน้อยคนอินดี้
แม่นน้อย
ร้านแห่งใจเน่า
ร้าน น้องกะทิ นี่เด้อพี่น้องไผมากกันเนาะ
ครับ ครับโปรโมทร้านต้องปลาร้าหนึ่งขวดหนึ่งแน่นอน
เออต้องปลาร้าขวดหนึ่งแล้วโปรโมทให้ <laughs> นี่เด้อมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องไผอยู่ไกล
ตลาดเจริญศรี
แม่นอยู่ตลาดเจริญศรีเองพี่น้องเอ้ย คนไทยน่ารักมากทุกคน เฮ้ยทางนี้อาหารทะเลเนาะ
เขาไปซื้อเป็นตัวเลยดีกว่า
นะเอา พักดิ ไปซื้อตรงไหน
เราต้องซื้อฝั่งโน้นมันถูก
อ๋อ <laughs> ให้เราหูจักเดินตลาดเนาะ หูจักว่าหมอนไหนมันถูกมันแพง ไป มาก็ไม่ตามพี่น้องเอ้ย โอ้ เราก็หยุดเบียกได้มือนี้พี่น้อง ขนดินได้สามรถแล้วก็หยุดเลย <laughs> มาเดินดูตลาด มาซื้อผักกัน สิบบาทเอง มีแต่ผักงามๆพี่น้อง ผักซี่บ่พี่เขาเอิ้น ผักซี่บ่นี่
แม่นผักชีหอม
ว่าบ้านบ้านข้อยคือเอิ้นผักหอมป้อมวะ
บ่
<laughs> ป้า ทางบ้านพี่เพิ่นเอิ้นผักซี่พี่น้อง ทางบ้านบ่าวน้อยเอิ้นผักหอมป้อม อืม เอาอะไร
เราต้องซื้อหลายๆร้าน
ผักอิหยังเขาเอิ้นสะอมบ่
ขึ้นฉ่าย
เออขึ้นฉ่าย
เราต้องซื้อหลายๆร้าน แบ่งแบ่ง
อ๋อ ต้องซื้อหลายๆร้านพี่น้องเพิ่นว่า อ๋อหมักแตงมีแต่หมากอ่อนๆเนาะ
แม่น
เป็นตะกัดแซ่บอีนี่ เป็นตะหวาน อืม พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
นี่ ได้ผักครบเลยพี่น้องเดี๋ยวย่างแต่ ไปซื้อ กุ้ง แล้วก็กลับบ้าน
ซื้ออยู่แมคโครพุ่นล่ะ
ไป ไปซื้อกุ้งอยู่แมคโครพี่น้อง โอ้โห กลับบ้านมาแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อของมาครบเลย อาหารถลอกทะเล กุ้งสดๆเลย อืมเยอะมากเลย อาหารกาแฟปิดเลยเนาะ ฮอดบ้านแล้ว
เฮ้ยปิดเพลง
ไอ้โซกับไอ้ต่ออยู่หั่นเนาะพี่น้อง
ลงหลายเรื่อง
พี่น้องบ่าวน้อยก็สิ มาปิดคลิปใหม่อยู่ในรถเนาะพี่น้องเนาะ
รู้บ่ความฝันแต่ยังน้อยจนใหญ่มาน่ะ
เนื่องจากบ่าวน้อยอัน ถ่ายคลิป ค่ำหลายเอาลงคลิปบ่ทันเนาะพี่น้อง
มันบ่คือกันเดะ แต่ละช่วงวัย
อืม
ก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อถ้าไผมักแม่น
เออ ช่วงวัย
คลิปนี้ก็
ใกล้จะเรียนจบ
ฝากเอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องคอมเมนต์มาเนาะ
คิดว่า เป็นแค่ผู้จัดการก็พอแล้ว
ก็ขอบคุณพี่ตามหลายๆที่พาไป
ซื้อมาได้กินสองคำโยนถิ้มเลย
ได้
มันฝาด
เห็นสิ่งใหม่ๆพี่น้องเอ้ยแปลกตาดี พ้อกันมื้อหน้า
ใครบอกว่าเป็นอร่อยใช่ไหม?
คลิปหน้า